สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำกล้วยบวชชีนะคะ สูตรง่ายๆค่ะ อร่อยอร่อยนะคะ เครื่องปรุงนะคะก็จะมีกล้วยนะคะ กะทินะคะ สองร้อยห้าสิบมิลนะคะ ก็ประมาณหนึ่งกล่องเล็กค่ะ แล้วก็จะมีน้ำตาลทรายนะคะ สูตรนี้จะใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงค่ะ แล้วก็จะมีเกลือป่นนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ สูตรนี้ก็คือทานได้สองคนนะคะ ค่ะ เริ่มจากเราปอกกล้วยนะคะ ปอกกล้วยเสร็จแล้วเราก็ผ่ากล้วยเป็นครึ่งซีกนะคะ แล้วก็ตัดครึ่งนะคะ หนึ่งลูกก็คือมีสี่ชิ้นเล็กค่ะ ก็คือชิ้นประมาณพอคำนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนำกล้วยเนี่ยไปใส่ซึ้งนึ่งนะคะ ประมาณสิบนาทีให้กล้วยสุก สูตรนี้จะหวานค่ะ จะจะไม่ฝาดกล้วยนะคะ นำกล้วยไปนึ่งนะคะ นึ่งให้สุกค่ะ ประมาณสักสิบนาทีนะคะ ค่ะ เราก็ตั้งหม้อให้ร้อนนะคะ แล้วก็เทกะทิลงไปเคี่ยวค่ะ เราใช้ไฟกลางนะคะ เที่ยวเคี่ยวกะทินะคะ หรือใครจะใช้ไฟแรงก็ได้ แล้วก็พอกะทิแตกมันแล้วเราก็หรี่ไฟลงนะคะ เป็นไฟกลางค่ะ กะทิจะต้องไม่แตกมันมากนะคะ ให้มันแตกมันพอดีค่ะ คน เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเราใช้เป็นหัวกะทิกล่อง ความเข้มข้นมันจะสูงค่ะ กะทิแตกมันได้ที่แล้วนะคะ เราก็เทกล้วยลงไปค่ะ กล้วยที่เรานึ่งนึ่งเสร็จเรียบร้อยนะคะ กล้วยที่เรานึ่งเนี่ย เพราะว่าป้องกันการฝาดนะคะ ถ้ามีการนึ่งแล้วกล้วยมันจะไม่ฝาดนะคะ มันจะหวานอย่างเดียว ค่ะ เติมกล้วยลงไปแล้วก็รอให้น้ำเดือดนะคะ น้ำกะทิเดือด เอ่อ พอดีเราใช้กะทิกล่องนะคะ ความเข้มข้นมันจะสูงนะคะ แล้วก็น้ำมันก็น้อยค่ะเราก็สามารถที่จะเติมน้ำเปล่าลงไป นิดหน่อยนะคะ ตามสมควรเนาะ สูตรนี้สามารถทานได้ สองถึงสาม คนค่ะ ค่ะ เมื่อกะทิเดือดได้ที่แล้วนะคะ เราก็สามารถเติมน้ำตาลลงได้เลยค่ะ น้ำตาลนี้ความหวานตามใจชอบเลยนะคะ จริงๆแล้วเพื่อสุขภาพนะคะ เราไม่ควรที่จะทำหวานทำมันมากนะคะ ที่เห็นอยู่นี่ก็ค่อนข้างจะเข้มนิดนึง เข้มข้นนะคะ เพราะว่ากล้วยน้อย กล้วยหวานอยู่แล้วค่ะ ไม่จำเป็นต้องเอ่อ เติมน้ำตาลลงเยอะนะคะ ใส่เกลือลงค่ะ เติมเกลือลง เอ่อ เทคนิคการทำขนมหวานนะคะ เอ่อ พวกขนมหวานเนี่ยจริงๆเราต้องใส่เกลือด้วยนะคะ เพื่อไป เอ่อ เป็นการไปตัดรสนะคะ ลดน้ำตาลนะคะ เพิ่มความ เอ่อ เป็นเค็มมันนิดนึงนะคะ เอ่อ มีบางคนสงสัยนะคะว่าเอ๊ะทำไมทำของหวานซึ่งไม่ใช่อาหารทำไมต้องใส่เกลือนะคะ เพราะว่าเกลือนี่ก็ปรุงรสอย่างหนึ่งนะคะ ของหวานก็สามารถปรุงรสได้ค่ะ นะคะ พอน้ำเดือดได้ที่เราก็ชิมเลยค่ะ ชิมรสแล้วก็ตักลงได้เลยนะคะ นี่ค่ะ กล้วยบวชชีพร้อมเสิร์ฟนะคะ ทำง่ายๆค่ะ สูตรนี้ทานได้ สองถึงสาม คนนะคะ เอ่อ เราไม่มีเตาแก๊สนะคะ เราก็สามารถใช้ เอ่อ กระทะไฟฟ้านะคะ หม้อหุงข้าวนะคะ ได้ค่ะ ทำง่ายๆ ไม่ต้องยุ่งยากนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เอ่อ คลิปต่อไปนะ มาดูกันว่า เอ่อ พี่อ้อยจะพา ทำอะไรทานนะคะ เอ่อ เพื่อไม่พลาดการรับชมคลิปต่อไป กด เอ่อ กด Subscribe กดแชร์ กดไลค์ ให้พี่อ้อยด้วยนะคะ ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ